สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel EASY TEAM LIVE นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Samkok Reborn 3D นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะวันนี้ผมเล่นมาได้ก็วันที่ 6 จะเข้าวันที่ 7 นะครับ แล้วก็เก็บเพชรมาได้อีกประมาณนึง วันนี้เราจะไปสุ่มก๊กวีกันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราสุ่มก๊กง่อกันเนาะคลิปนี้ผมขอก๊กวีนะครับ ก็วันที่ 6 อ่ะจะได้ตั๋วเลือกก๊กนะครับ 10 ใบ เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บกันก่อนเนาะแต่ส่วนวันที่ 7เดี๋ยวกลับเข้าไปดูก่อน
นายท่านมีคำสั่ง
วันที่ 7 นะครับ
ไทซูจู้จะลุยเต็มที่ไม่กลัวสิ่งใด
จะมี เลือก นายพลของก๊กแต่ละก๊กได้เลยครับ
พูดน้อย ทำเยอะ
1 ตัวนะครับ
ต้องมีสักวัน
วีจกนะฮะ
ดูชุดเกราะแดงนี้ของ
ง้อ แล้วก็หั่นนะฮะ เลือกได้ 4 ตัวนี้นะ ก็คือพรุ่งนี้นะ โอเค หลังจากที่เรารับใบแล้วนะครับ ก็ไปเลือกก๊กกัน นี่นะครับ เลือกได้ 10 ใบ นี่ผมวันนี้เราสุ่มก๊กวีกันนะ จึ๊กไป ลุยเลย
HappyGachaDay
เอาละครับ เรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันละ วันนี้ผมมีตั๋วสุ่มอยู่ 10 ใบนะครับ แล้วก็เพชรอีก 1783 เม็ดนะครับ แล้วก็สามารถสุ่มได้ 30 ครั้งนะครับ ก็เป็นจำนวน 9,840 เม็ดนะครับ ตำลึง ขออภัยพูดผิด 9,840 ตำลึง ซื้อก่อนนะฮะ 10 ใบ 3,280 ตำลึงนะครับ ซื้อเลยปึ๊บ 10 อีก 10 แล้วก็อีก 10 เนาะ ก็เหลืออยู่แค่ 943 ตำลึงนะครับ ไม่พอซื้อ 10 ครั้งเนาะ ก็สุ่ม 40 ครั้งครับ ทุก 20 ครั้งจะได้ขุนพลแดง 1 ตัวนะครับ เรามาดูเรทกันก่อน เรทของขุนพลตามค่ายนะครับ ขุนพลแดงเกรด 15 จะอยู่ที่ 3.11% แดงเกรด 16 อยู่ที่ 0.89% นะครับ แล้วก็แดงเกรด 15 จะอยู่ที่เป็นเศษตัวละครนะครับ 23% ตรงนี้ไม่ดูแล้วกันเนาะ ก็รวมแดงจะอยู่ที่ประมาณ 4% นะครับ รวมขุนพลแดงนะ ถ้า 16 ออกก็ดีเพราะ 16 หายากกว่านะครับ ทุก 20 ครั้งอย่างที่บอกได้ขุนพลแดง 1 ตัวจะ 15 หรือ 16 ไม่ทราบนะครับ ขุนพลแดงทั้งหมดจะมีอยู่ 12 ตัวครับ นี่ตามนี้เลย มีโจโฉด้วยนะก๊กวีนี่มีโจโฉด้วย แล้วก็ขุนพลส้มจะมีอยู่ 6 7 8 ตัวนะครับ 8 ตัว แล้วก็ขุนพลสีม่วงต่ำสุดจะอยู่ที่ 4 ตัวนะครับ ลุยเลยครั้งที่ 1 แดงหรือส้ม 1 ตัว ลุย แดงมา1ครับโอ้ยถือว่าโชคดีครับ การันตีส้มให้นะฮะ สัวเอี่ยมครับเป็นฮีลลิ่ง ตัวนี้ก็ เป็นทองนะครับเป็นตัวส้มไม่ใช่ทองแล้วก็ตัวละครตัวนี้ซ้ำนะครับกลายเป็นเศษชิ้นส่วน80ชิ้นเนาะ โอเคเข้าไปดูหน้าตู้ครับครั้งนี้ขุนพลแดงการันตี1ตัวนะครับลุย2ตัว <laughs> โอเคเลย จางซุนหัวฮะ เดี๋ยวครับมาละ เดี๋ยวครับเกียรติ15ครับ ดูจางซุนดิ15เหมือนกันครับ โอเคครั้งนี้เราได้ตัวละครมา2อันนะครับ2ตัว สีแดง ต่อไปครั้งที่30โอ้ครั้งนี้ไม่ได้ครับ ครั้งนี้เขาการันตีส้มหรือแดง1ตัวครับ ชิหลงโอ้เท่จังเลยนะเป็นชุดขาวนะ โอเคได้ตัวละครมาแค่1ตัวนะครับนอกนั้นเป็นเศษหมดเลย ครั้งนี้ขุนพลแดงแน่นอน1ตัว โจโฉจะได้บ่เนี่ยเอ้า แดง1ตัวโอ้โห1ตัวจริงๆ ตัวอะไรโอ้โห โอ้ ได้แล้วครับแต่โจโฉเป็นเกรด15เองนะฮะแต่อยากได้โจโฉก็ได้โจโฉจริงๆนะ <laughs> ตัวนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยละกันขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย